คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทย จัดสัมมนาเรื่อง สถานะและสิทธิของกลุ่มคนไร้รากเหง้า เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องรับรอง หนึ่งถึงสอง ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง โดยมีรองศาสตราจารย์กอบกุลพันเจริญวรกุล ประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาและติดตามการบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยสัญชาติกรณีคนไทยพลัดถิ่น กล่าวรายงาน นายสุพจน์เลียดประถม ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทย กล่าวเปิดการสัมมนา จากนั้นได้มีการอภิปรายเกี่ยวกับปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาของกลุ่มคนไร้รากเหง้า ซึ่งมีวิทยากรร่วมอภิปรายอาทิ นายวีนัสศรีสุข กรรมาธิการวิสามัญ นางยินดีห้วยหงทอง รองเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญ ผู้แทนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตัวแทนกลุ่มคนไร้รากเหง้า และนายสุรพงษ์กองจันทึก เลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญเป็นผู้ดำเนินรายการ วัตถุประสงค์ในการสัมมนาเพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นข้อมูลข้อเท็จจริง ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคต่างๆของกลุ่มคนไร้รากเหง้า พิจารณาแนวทางแก้ปัญหาเรื่องสถานะ และสิทธิของบุคคลที่ไม่มีสถานะที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน และเป็นรูปธรรม อีกทั้งเพื่อนำข้อมูลข้อเท็จจริง ตลอดจนข้อเสนอแนะต่างๆ จากการสัมมนานำเสนอต่อหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง และเป็นข้อมูลประกอบการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญต่อไป